ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas พื้นที่แห่งการมองโลกผ่านเลนส์ของอนาคต ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าข่าวเศรษฐกิจ แต่เราปลดรหัสกลยุทธ์ของโลก เราไม่ได้แค่คาดการณ์ตลาด แต่เราพาคุณเข้าใจจิตวิญญาณของคลื่นเปลี่ยนผ่าน ขอบคุณที่กดติดตามเพื่อให้คุณไม่หลุดออกจากวงโคจรแห่งโอกาส วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ จากบทความของ Money Atlas เขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าสงครามไร้กระสุน ซึ่งเอ่อมันเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับกลยุทธ์เบื้องหลังการรักษาอำนาจของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในช่วงที่โลกเราแบบผันผวนมากๆเลย เราจะมาลองเจาะลึกสิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเรียกว่าแผนลับของอเมริกาดูนะครับ ว่าเอ๊ะเหตุการณ์ความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันอาจจะถูกใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ดอลลาร์หรือเปล่า อันนี้คือตามมุมมองของบทความนี้นะครับ คือบทความเขาเริ่มจากข้อสังเกตที่แบบชวนให้คิดตามเหมือนกันนะครับว่าทำไมช่วงที่มีข่าวสงครามเยอะๆเนี่ย ราคาทองคำน้ำมันที่ปกติมันน่าจะพุ่ง กลับดูนิ่ง
ใช่ค่ะ กราฟมันดูเรียบเรียบผิดปกติไปเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ บทความนี้เขาเลยมองว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ค่ะ มุมมองที่บทความนี้นำเสนอก็คือ ภาพสงครามภูมิรัฐศาสตร์ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย อาจจะเป็นแค่ฉากหน้า หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อสงครามที่ใหญ่กว่านั้น คือสงครามปกป้องค่าเงิน บทความเขาตั้งข้อสังเกตว่า สหรัฐอาจจะไม่ได้เป็นแค่คนกลางไกล่เกลี่ยเฉยๆนะคะ แต่อาจจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำจากการสร้างบรรยากาศความไม่แน่นอน ที่เอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยมันผลักให้คนกลับไปหาดอลลาร์
อ๋อ ครับ ตัวอย่างที่เขายกมาก็เช่น พอมีข่าว Israel ยิง ตลาดก็กลัว พอ Iran โต้กลับ กราฟก็ยิ่งผันผวน แต่พอสหรัฐออกมาให้ข่าว หรือเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง กลายเป็นว่าดอลลาร์กลับแข็งค่าขึ้นมาซะงั้นค่ะ
โห น่าคิดมากเลยครับ คือแทนที่จะมองว่าเป็นแค่ผลพลอยได้ บทความมองว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนเลย ทีนี้พอพูดถึงกลยุทธ์เนี่ย แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ไปที่กลยุทธ์อะไรบ้างครับ ที่บอกว่าถูกนำมาใช้ คือทำให้คนเชื่อว่าโลกยังไงก็ต้องพึ่งดอลลาร์เพื่อความมั่นคงปลอดภัยที่สุดแล้ว
ครับ
อย่างที่สองก็คือพยายามกดดันสินทรัพย์ปลอดภัยอื่น ๆ โดยเฉพาะทองคำให้ดูน่าสนใจน้อยลง
อืม
สาม คือการสร้างภาพว่าพวกสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเนี่ยมันเสี่ยงสูงนะ ช่วงนี้ไม่เหมาะหรอก แล้วก็สุดท้ายอันนี้สำคัญ คือการที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐชะลอการลดดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งบทความมองว่าอันนี้เป็นการดึงเงินทุนไว้ในสหรัฐไม่ให้ไหลออกไปที่อื่น
ไอ้คำว่าตรึง narrative ที่ว่าเนี่ยครับ มันคือทำยังไงในทางปฏิบัติครับ เขามีอธิบายเพิ่มไหมครับ
อ๋อค่ะ ตามที่บทความอธิบายนะคะ มันคือการควบคุมเรื่องเล่าหรือชี้นำมุมมองของคนในตลาดโลก อาจจะผ่านการให้ข่าว การแถลง หรือการตีความเหตุการณ์ต่างๆ ให้มันดูเอ่อส่งเสริมความเชื่อมั่นในดอลลาร์ แล้วก็ลดความน่าเชื่อถือของทางเลือกอื่น ๆ ไปพร้อมกันค่ะ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาตลาดด้วยส่วนหนึ่ง
เข้าใจแล้วครับ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายแล้วครับ จากการใช้กลยุทธ์พวกนี้ บทความเขาวิเคราะห์ว่ามันส่งผลยังไงบ้าง
ผลที่บทความชี้ก็คือ ความกลัว ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะคะ มันผลักให้นักลงทุน แม้แต่ธนาคารกลางบางประเทศเลยนะ หันกลับไปถือดอลลาร์มากขึ้น ซึ่งมันก็ช่วยพยุงพันธบัตรสหรัฐไว้ได้ แต่ที่ลึกไปกว่านั้น บทความตีความว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะเอ่อสกัดกั้นการเกิดของสกุลเงินทางเลือกใหม่ๆ โดยเฉพาะจากกลุ่ม บริกส์ ที่กำลังท้าทายอยู่
อ๋อ ครับ
บทความเลยสรุปว่า นี่มันไม่ใช่สงครามแบบยิงกันจริง ๆ แต่เป็นสงครามทางความเชื่อ เป็นสงคราม narrative เป้าหมายก็คือรักษาภาพว่าสหรัฐยังเป็นศูนย์กลางอำนาจการเงินโลกอยู่
นอกจากกลยุทธ์พวกนี้แล้ว บทความยังชี้ไปที่เครื่องมือใหม่อีกตัวที่น่าสนใจมาก คือ stable coin เขาเรียกว่าเป็นดอลลาร์ สองจุดศูนย์ เลย ตรงนี้น่าสนใจนะครับ มันเชื่อมโลกการเงินเก่ากับโลกดิจิตอล
ใช่เลยค่ะ ประเด็น stablecoin เนี่ยเป็นอีกหัวใจสำคัญเลย บทความเขาสังเกตว่า stablecoin หลักๆ อย่าง ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี เนี่ย ที่มันอิงกับดอลลาร์ ส่วนใหญ่มันออกโดยบริษัทอเมริกันหรืออยู่ในเขตอิทธิพลของสหรัฐนะคะ
ครับ
มุมมองในบทความเลยมองว่า stablecoin เนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่ให้เอ่อเสถียรภาพกับคนใช้คริปโตเฉยๆ แต่มันมีนัยยะของการตรึงมโนภาพว่า ถึงจะเป็นโลกดิจิตอลยังไงก็หนีดอลลาร์ไม่พ้นอยู่ดี
หมายความว่าต่อให้ใช้เทคโนโลยีใหม่สุดท้ายก็ยังผูกกับระบบเดิม เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ตามตรรกะของบทความนะคะ พอดอลลาร์แข็ง stable coin ก็แข็งตาม มันเลยเป็นวงจร พอโลกกลัว คนก็หันไปหา ยู เอส ดี ในโลกจริง แล้วก็หันไปหา stable coin ที่ผูกกับ ยู เอส ดี ในโลกดิจิตอล สุดท้ายมันก็คือการกลับไปพึ่งโครงสร้างอำนาจของดอลลาร์อยู่ดี บทความใช้คำแรงนิดนึงว่า เหมือนเป็นการสร้างคุกของดอลลาร์ที่มองไม่เห็น ครอบโลกเว็บ สาม ไว้อีกทีค่ะ
โห ถ้าให้สรุปมุมมองจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ สหรัฐอาจจะกำลังใช้สงครามไร้กระสุน ผ่านการควบคุมเรื่องเล่า แล้วก็ใช้เครื่องมืออย่าง stablecoin เพื่อรักษาอำนาจดอลลาร์ไว้
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
ท่ามกลางความท้าทายใหม่ ๆ ที่เข้ามา
ค่ะ แล้วบทความก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนะคะว่า ถ้าเงินดิจิทัลที่หลายคนหวังว่าจะเป็นอนาคตเนี่ย มันยังผูกกับโครงสร้างอำนาจเดิมผ่าน stable coin แบบนี้ แล้วโลกดิจิทัลมันจะเป็นอิสระจริง ๆ ได้ไหม หรืออย่างที่เขาตั้งคำถามว่าเมื่อเงินดิจิทัลไม่อิสระ โลกก็ไม่อิสระ และคำถามที่สำคัญที่สุดที่บทความฝากไว้ก็คือ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยใครคือผู้ออกแบบ narrative ที่กำลังขับเคลื่อนทิศทางเหล่านี้กันแน่คะ
Money Atlas เพราะในโลกที่ทุกคนสนใจอัตราแลกเปลี่ยน เราสนใจว่าใครคือผู้ออกแบบ Narrative ติดตามบอกถอดรหัสลับโลกการเงินกับ Money Atlas เพราะเราไม่ตามตลาด แต่เรานำ Narrative